สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Zemaki Gaming Channel รู้จักเกมมากขึ้นเป็นผมครับ เก่ง Zemaki ครับ วันนี้จะมารีวิวเกม Mindbug King of Tokyo Mindbug นะครับผมก็เป็นเกมยอดฮิตอีกเกมหนึ่งเกมการ์ดเนาะที่ดวลกัน สอง คนครับ แล้วก็มีลูกเล่นแพรวๆมีความเรียกว่า replayability ที่สูงนะครับ ยิ่งแบบมีแพ็คเสริมมีอะไรเนี่ยยิ่งแบบว่าเจออะไรที่แบบไม่ซ้ำกันเลย แล้วก็เราก็ต้องมาพยายามแบบจะตัดสินใจเดี๋ยวนั้นว่าทำไงให้ชนะศัตรูให้ได้นะครับ ผมชอบคอนเซปต์แบบนี้มากๆนะครับ และครั้งนี้มากับ King of Tokyo ความจริงมันเป็นอีกเกมหนึ่งนะ เป็นเกมแบบสัตว์ประหลาดสู้กันใช้วิธีแบบทอยเต๋าแบบยัดซี่ที่แบบว่าทอยเสร็จเลือก reroll เต๋าได้อะไรเงี้ยครับจนกว่าจะได้หน้าที่เราพอใจหรือเราจะพอก่อนแค่นั้นอะไรเงี้ยแต่ reroll จำกัดจำนวนอะไรเงี้ยเพื่อที่จะโจมตีฝั่งหนึ่งให้ตายอะไรประมาณนั้นเนาะแต่เกมนี้เนี่ย เอา King of Tokyo เนี่ยครับกล่องนี้เอามา collab ด้วยนะครับแล้วก็ระบบเนี่ยบอกเลยว่าได้ King of Tokyo มาด้วยนะครับยิ่งทำให้ความเป็น Mindbug เนี่ย หลากหลายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมก็อยากรู้ว่าดียังไงนะครับก่อนที่จะไปดูกันนะครับขอคนละหนึ่งไลค์นะครับผมช่วยผมได้เยอะมากว่าช่วงนี้ YouTube เนี่ยมันโหยอดวิวตกเยอะมากไม่ใช่แค่ช่องผมนะคือหลายๆช่องเลยเพราะฉะนั้นช่วยกันไลค์หน่อยครับถ้าอยากสนับสนุนผมนะครับแล้วก็ถ้าอยากได้เกมนี้ครับไปดูที่มีนบุ๊กนี่เลยครับก็มีนบุ๊กก็สนับสนุนเกมนี้มาให้ลองเล่นและมารีวิวให้ดูกันด้วยครับไปดูกันเลย
มีนบุ๊กร้านจำหน่ายบอร์ดเกมมากมายหลากหลายแนว ที่มีคุณภาพคุ้มราคาและเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็นเกมใหม่ล่าสุดจาก Kickstarter เกมฝึกสมองสำหรับเด็ก และเกมอื่นๆ อีกมากมาย รวมทั้งยังมีอุปกรณ์สำหรับบอร์ดเกมทั้งซองใส่การ์ดทุกขนาด board game organizer อีกทั้งยังมีโปรโมชั่นต่างๆ และโค้ดส่วนลดให้อีกด้วย สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ Facebook หรือ Shopee Mean Book Board Game และ ไลน์ ไอ ดี แอท มีนบุ๊ก
อ่ะมาดูวิธีเล่นคร่าวๆกันนะครับ ก็เหมือน Mindbug ทั่วไปเลยนะครับ คือเราจะมี deck คนละสิบใบนะครับ แบบสุ่มออกมานะครับ แต่สิ่งที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยนั่นก็คือ อุ้ยกระเด็น คือตรงนี้ครับ คือการ์ด power up นะครับ หรือเรียกว่าการ์ดอะไรไม่รู้แต่หลักแล้วเนี่ยเราสามารถใช้ energy เนี่ยในการซื้อมันมาได้นะครับ เหมือน King of Tokyo นะครับ ซึ่งวิธีการได้ energy เนี่ยก็มาจากการทอยเต๋า ถ้าเกิดว่าทอยได้สายฟ้า สอง อันได้ สอง energy สายฟ้า หนึ่ง อันได้ หนึ่ง energy นะครับ แล้วจะทอยเต๋าได้ยังไงมันจะมีการ์ดหลายๆใบในในเซตนี้เนาะที่จะมีความสามารถในการทอยเต๋านั่นเองนะครับ แต่ถ้าคนมีเลือดสามครับ ถ้าเกิดว่าโดนตีครบสามครั้งเนี่ยก็จะแพ้ไปในทันทีนะครับ ทุกคนจะจั่วการ์ดคนละห้าใบนะครับ ผมขออนุญาตเล่นให้ดูคร่าวๆแล้วกันว่าเกมนี้เล่นยังไงนะครับ อ่านี่ก็สุ่มมาเนาะห้าใบอ่าสมมุติตาผมก่อนแล้วกัน ทุกคนมีสอง Mindbug Mindbug นี่คืออะไร Mindbug คือถ้าเกิดว่าเห็นศัตรูเนี่ยลงการ์ดมาแล้วรู้สึกว่าอยากได้การ์ดใบนั้นแทนไม่อยากให้เขาใช้เลยนะครับ เราสามารถเลือกใช้หนึ่งใบนะครับเพื่อที่จะขโมยการ์ดนั้นมาเป็นของเรานะครับ เรามีโควต้าได้ทำเนี่ยได้ทั้งหมดสองทีนะครับและทั้งทั้งสองฝั่งก็จะมี Mindbug คนละสองใบนะครับ อ่ะนี่อันนี้อ่ะมีการ์ดที่จั่วมาได้ครับทุกคนจะมีห้าใบเสมอเดี๋ยวพอลงหนึ่งใบเราก็ได้จั่วหนึ่งใบนะครับถ้าเกิดว่าการ์ดหมดกองเราจะไม่ได้จั่วอีกแล้วนะแล้วก็นั่นแหละใครเลือดหมดสามก่อนแพ้นะครับเกมนี้ทำได้สองอย่างเท่านั้นความจริงมีสามนะครับหลักๆแล้วมีสามอย่างที่เราจะทำได้ในตาของเราอย่างแรกก็คือลงการ์ดหนึ่งใบครับและก็จบตาอย่างที่สองคือสั่งโจมตีเอาหนึ่งใบโจมตีนะครับก็จบตาเช่นเดียวกันอย่างที่สามคือมันจะมีบางใบที่มี action นะครับเราถ้ามันเขียนว่า action เราก็ต้องใช้ action ปึ้งแล้วก็จบตาเช่นเดียวกันจะไม่ได้ทั้งลงการ์ดแล้วก็ไม่ได้ทั้งโจมตีเลยนะครับแต่ว่าสิ่งที่เพิ่มเข้ามาในภาคนี้นี่ก็คือเรื่องของการซื้อการ์ดตรงนี้นะครับคือตอนเข้า turn ก่อนที่จะทำ action ใดๆก็ตามเนี่ยสามารถที่จะจ่าย Energy Cube เนี่ยครับเพื่อซื้อการ์ดตรงนี้แล้วเกิดผลทันทีนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมขอลงอะไรมาเลยดีกว่านะครับ อืมเจ็ดหรือมากกว่าไม่มีว่ะซ่อนตัว ลงสนามได้รับพลังชีวิตหนึ่งแต้มมีพิษลงสนามได้รับชีวิตโอ้โหเราฮิวฮิวเยอะมาก อ่าลงสนามทำลาย creature หนึ่งตัวโอ้มีเด็กครับลงสนามครับลงสนามเล่นการ์ดที่มีความสามารถลงสนามจากกองทิ้งของคุณผมยังไม่มีเลยเลยว่ะ เออโหผมอ่ะลงนี้แล้วกันง่ายดีนะครับได้รับพลังชีวิตหนึ่งแต้มอ่ะนี่แล้วกัน อ่ะลงมาได้รับพลังชีวิตหนึ่งแต้มจากสามก็เป็นสี่นะครับอ่าเรียบร้อยครับจบตาแค่นั้นเองนะครับนี่คือตาของผมนะครับ อ่ามาแล้วของดีแล้วก็ตาศัตรูนะครับอ่าผมขอเล่นเป็น เอ ไอ ใช้สองหัวสมองเล่นเลยแล้วกันนะอันนี้ถ้าพ่ายแพ้ก็คือถ้ามันตายเนี่ยคู่ต่อสู้เสียหนึ่งแต้มแต่ว่าโอ้โหมันพลังเก้านี่ดีกว่าแข็งแกร่งแข็งแกร่งคือเหมือนมีสองชีวิตนะครับได้ทอยสองลูกผมเอาตัวนี้กันลงมาก่อน ปังนะครับลงมาแล้วนะอ่ะต่อไปตามผมต่อนะครับตามผมเฮ้ยเขาพลังอ่อนกว่านี่พลังหกนี่พลังห้าแน่นอนว่าพลังหกมันเยอะกว่าใช่ไหมผมโจมตีเลยดีไหมหรือว่าลงอะไรก่อนดีผมขอสั่งโจมตีแล้วกันนะครับโจมตีนะครับอ่าฝั่งนี้ก็เลือกว่าจะตัวนี้มากันหรือเปล่านะครับหรือจะไม่กันนะครับซึ่งผมมีพิษหมายความว่าถ้าเกิดว่าเขามากันเนี่ยต่อให้พลังผมพลังเขาผมจะอ่อนกว่าเขาก็จะตายด้วยนะครับอันนี้เห็นไหมมีลูกลูกเต๋าหนึ่งลูกครับหมายว่าทุกครั้งที่สั่งโจมตีจะได้ทอยลูกเต๋าครับ ทอยมาได้สองครับพลังจะเป็นเหมือนแปดนะครับแน่นอนอ่าต้องทอยก่อนนะแต่เขาจะรับหรือเปล่าเขาขอไม่รับแล้วกันนะครับปล่อยเข้าเลือดก็จะลด สามเหลือสองอ่ะเรียบร้อยนะครับตาฝั่งตรงข้ามครับฝั่งตรงข้ามอืมสั่งโจมตีเลยดีป่ะ โอ้ลงสนามได้รับสอง energy เหรอ ถือว่าดี สั่งโจมตีดีกว่าขอเสี่ยงสั่งโจมตีนะครับแต่ว่าฝั่งนี้เนี่ยมีสองลูกเต๋านะครับอ่าเขาได้ทอยสองลูกเขาคงคิดว่าเฮ้ยมากกว่าหกแน่นอนป่ะ เอา โอเค คือถ้าได้ลูกนี้นะครับจะสั่งให้ศัตรูเนี่ยทิ้งการ์ดหนึ่งใบนี่มีบอกอยู่ครับ อ่านะอันนี้จะเป็นการ์ดสรุปกติกานะครับผู้สู้ทิ้งการ์ดหนึ่งใบของเขานะครับเนี่ยเมื่อ creature ตัวนี้โจมตีทอยเต๋าอ่านะครับเมื่อโจมตีเท่านั้นนะครับอ่าเหมือนกับด้านบนทอยสองเต๋านะครับอ่านี่ก็คือเขาทอยเต๋าแล้วอ่าแล้วเขาได้สอง energy นี่เพราะมีสองสายฟ้าเนาะอันนี้คือสายผมทิ้งการ์ดผมขอทิ้งอะไรอันนี้มันมันมันมีอันหนึ่งที่ชุบชีวิตได้อยู่ ไหนวะลงสนามเล่นการ์ดจากกองทิ้งโอเค งั้นผมขอ เอ๊ะ อันไหนก่อนนี่ลงสนามเจ็ดเลยมั้งอ่ะผมทิ้งไปนี้แล้วกัน โอเคทิ้งไปแล้วนะครับ โอเคแล้วก็ผม ซึ่งเขาอะพลังห้าผมพลังหกผมขอป้องกันนะครับเขาตาย <laughs> เขาตายฟรีนะเขาได้ทิ้งการ์ดในมือผมหนึ่งใบนะครับอ่าแล้วก็ตามผมต่อนะครับอ่าผมขอ ตีฟรีแล้วกันตีนะครับอ่าเพราะว่าหน้าเขาโล่งครับ ได้ energy มาหนึ่งอันด้วย อ่าเลือดเขาเหลือหนึ่งแล้วเขาจะแพ้แล้ว อืมนะเขาต้องแก้เกมแล้วพอเข้า turn ครับก่อนที่จะทำอะไรก็ตามขอใช้ energy หน่อยดีกว่าเผื่อมีอะไรดีๆนะครับ อ่าขอใช้อันนี้ครับอ่าจ่ายหนึ่ง energy ครับซื้ออันนี้กลายพันธุ์แบบสุ่มนะครับเปิดการ์ดไปบนสุดแล้วผมได้ผลของใบนั้นทันทีนะครับเปิดมาป๊าบวิ ทำอะไรได้วะ creature ของคุณทุกตัวมีซ่อนตัวใน turn นี้อ๋อถุยผมไม่มี creature เลย กลายพันธุ์แบบสุ่มอ่าไม่เป็นไร เฉพาะใน turn นี้ว่ะมันก็ ลงตัวนี้มาก่อนแล้วกัน ตัวนี้มารับอีกนี่พ่ายแพ้ทำลาย creature หนึ่งตัว นักล่านี่ก็คือเลือกได้นะว่าจะโจมตีตัวไหนปกติเวลาโจมตีไปครับเราเลือกไม่ได้นะว่าเราโจมตีตัวนี้หรือตัวไหนนะครับฝั่งตรงข้ามจะเลือกเองว่าจะตัวไหนมาป้องกันหรือจะปล่อยเข้าก็ได้ก็จริงกดแบบชัดเจนเนี่ยไปดูในที่ผมรีวิว Mindbug แต่ผมทำไปแล้วนะครับอันนี้แบบอยากให้เห็นแบบ feeling ของภาคนี้มากกว่าอันนี้ลงมาปุ๊บได้เลยสอง energy เดี๋ยวตาหน้านี่ซื้ออันนี้สาม energy ได้นะครับเดี๋ยวว่ากันนะครับต่อไปตาผมแล้วผมจะปิดฉากได้หรือไม่ อืม มีหนึ่ง energy เท่าไหร่ได้มาเนี่ย อ่าคู่สู้ทิ้งการอ๋ออันผมลงอันนี้แล้วกัน ผมเตรียมมาแล้วนะครับ ที่ไหนวะ ลงสนามนี่อ่ะ ใบนี้ครับพอลงสนามบอกว่าเล่นการ์ด ที่มีความสามารถลงสนามจากในสุสานได้หนึ่งใบใบนี้ครับนี่ใบนี้ที่มีความสามารถเนี่ยลงสนามแล้วบอกว่าเล่นการ์ดที่พลังเจ็ดหรือมากกว่าจากบนมือได้เพราะฉะนั้นนี้ลงมาเล่นการ์ดที่พลังเจ็ดหรือมากกว่าจากบนมือได้นี่โอ้โหลงมาแบบ เป็นแผงเอาให้ท้อไปเลยนะครับอ่าแล้วก็จบตานะอ่าทำไมถึงจบตาเพราะว่าตานี้ผมเลือกที่จะลงการ์ดไงมันต้องเลือกว่าจะลงการ์ดหรือโจมตีนะครับ อ่าตาฝั่งนี้โอ้โหเห็นแบบนี้แล้วท้อแท้กล้องเกือบร่วงนะครับ โอเคเข้าใจแล้วเดี๋ยวผมขอกางขากล้องให้มันมั่นคงก่อน อืมมีอะไรแบบพลิกๆมั้งวะ อืมหยิบการ์ดหนึ่งใบจากกองทิ้งคู่ต่อสู้เราไม่มีเลย คู่ต่อสู้ทิ้งการ์ดสองใบใช้ไปเลยอะ ผมขอใช้ energy สองอันครับใช้ใบนี้เลยครับคู่ต่อสู้ทิ้งการ์ดสองใบนะครับอุ้ยจั่วผิดกอง โอเคซึ่งอ่าผมก็ต้องเลือกทิ้งการ์ดสองใบ ทิ้งอะไรดีวะ อ่า creature คนทุกตัวมีอันนี้อ่ะทิ้งอันนี้กับ อันนี้แล้วกันโอเคพลังมันอ่อนโอเค โอเคเสร็จแล้วตอนนี้ยังไม่ได้เล่นเนาะเมื่อกี้การซื้อการ์ดเนี่ยมันจะเป็นต้องทำก่อนที่จะทำ action นะครับ อ่า พ่ายแพ้ได้ตามคิดอุ้ยอันนี้ดีอันนี้ดี ยึดครอง creature ที่มีพลังหกหรือมากกว่า น่าสนใจนะ ตรงนี้แล้วกัน ผมลืมใช้ Mindbug ให้ดูเลย ความจริงจังหวะเมื่อกี้ฝั่งนี้ต้องใช้ Mindbug ช่างมันนะครับ เดี๋ยวเกมไม่จบนะครับ ตรงนี้อ่ะถ้าเกิดว่าแพ้เนี่ย ผมได้ขโมย creature เขาหนึ่งตัวนะครับ ขอลงมาเสริมก่อนนะครับ ตาผมการ์ดผมหมดกองแล้วผมเหลือสี่ใบสุดท้ายนะ เพราะว่าโดนทิ้งไปด้วย อืม ผมต้องตีแล้วนะครับ นักล่าไม่สามารถล่า creature ที่มีสามแล้ว อันนี้ก็คือผมเลือกได้เลยว่าผมจะตีตัวไหนนักล่าก็คือ ถ้าตีตัวนี้ก็ตายคู่ อืม ตีอันนี้เขา control ผมได้ อันนี้เอาเอาตีแล้วทอยเต๋าดีกว่า น่าจะได้ ผมขอเอาตัวนี้ตีได้นะครับ อ่า พอตีปุ๊บทอยเต๋า โอ้ ได้ energy ว่ะ สวยจัด อ่า แน่นอนเขาตีมาแค่หกนะ คือผมหวังว่าจะได้พลังเพิ่มไง จะได้เขาไม่ได้ไม่กล้ากัน ตัวนี้ก็เอามากันครับ ตัวนี้ก็ตายฟรี สวยจัดนะครับนะต่อไปตาฝั่งนี้ ตาฝั่งศัตรูนะครับศัตรูเริ่มแล้ว เริ่มได้ใจเขาตัวนี้ตีครับ เฮ้ย ก่อนตีทำอะไรได้มั้งวะ ไม่เอาตีกันเนี่ย เอาตัวนี้ตี พอตีปุ๊บเนี่ย ก็ทอยเต๋านะ โอ้โหบวกสามพลังสิบ ไม่เป็นไร ผม เฮ้ย นี่ไงมีพิษ นี่ผมเอานี้กันครับ มันมีพิษเนาะ ก็คือตายคู่ <laughs> เออ กูเชียร์ฝั่งไหนแน่วะเนี่ย ตาผม น่าจะปิดฉากแล้ว เลือดเขาเหลือหนึ่งเองนะครับ มีอะไรน่าสนใจ ถ้าชีวิตคู่ต่อสู้ทิ้งการ์ด อัน creature หยิบการ์ดแสดงความสามารถลงสนาม creature ของคุณหนึ่งตัว ได้รับพลังชีวิตหนึ่งแต้ม อ่ะใช้เลย อ่ะ เอาให้ศัตรูท้อ ใช้สองเม็ดครับ เอาใบนี้นะครับ เขาบอกว่าใช้ความสามารถลงสนามของ creature ผมหนึ่งตัว ผมใช้ความสามารถนี้ครับ ก็คือได้รับพลังชีวิตหนึ่งแต้ม พอดีผมห้า <laughs> เอาให้ท้อเขาเหลือหนึ่งเอง แล้วก็เอาตัวนี้ ตี อ่ะ ซึ่งเขาเอาตัวนี้กัน อ่ะแล้วเขาเอาตัวนี้กัน พอนี้ตายปุ๊บเนี่ยเขาบอกว่ายึดครอง creature ที่มีพลังหกหรือมากกว่า ผมยึดครองตัวนี้มา ชดึงเป็นของตัวเองนะครับ อ่ะ ตาฝั่งนี้ ฝั่งนี้เลือดหนึ่งจะยื้อได้ขนาดไหนวะเนี่ย อ่าพ่ายแพ้ได้รับตามทำลาย creature หนึ่งตัว มีลุ้นนะเล่นทำลาย creature ฝั่งนู้นดีกว่า ลงตัวนี้ผ่าน ตาผม ไม่มีตัว ผมเหลือเหลือแค่สี่ใบแล้วครับ ลงสนามทำลาย creature หนึ่งตัวที่มีห้าหรือมากกว่าอันนี้โอเคนะ ผมลงใบนี้ครับทำลายใบนี้ อ่า ขอเล่นแบบไม่ใช้ Mindbug แล้วนะ โอเค ผ่าน อ่าฝั่งนี้บ้าง นี่เล่นแบบสุดความสามารถ นักล่าลงสนามได้รับหนึ่ง energy ล่าได้ไม่มีตัวให้ล่าเลย บ้าคลั่งพ่ายแพ้ทำลาย creature ที่มีห้าหรือมากกว่า ห้าหรือน้อยกว่า อืมตัวนี้ดีสุดแล้วลงมาพลังเก้า ผ่าน ตาฝั่งนี้เขามีพลังเก้า แลกแลกยากมากเลย นี่ดีกว่าผมเอาซ่อนตัวสู้ดีกว่าก็คือความสามารถซ่อนตัวเนี่ยตีไปเขาจะกันไม่ได้ครับเขาต้องเอาความสามารถซ่อนตัวมากันเท่านั้นลงวันนี้ครับได้รับพลังชีวิตอีกหนึ่งหกละ <laughs> เยอะมากตาฝั่งนี้ เราต้องหาอะไรที่แบบซ่อนตัวได้นะว่ะมีเปล่าไม่มีมันโดนตีตาย creature ที่มีพลังแปดหรือมากกว่ามีซ่อนตัว อู้โคตรโคตรกันทางมาเรามีเว้ยความสามารถพลังแปดหรือมากกว่ามีซ่อนตัวเพราะฉะนั้นตัวนี้มีซ่อนตัวครับเพราะฉะนั้นฝั่งเนี้ยตีมาเอาตัวนี้กันได้ อืม ทำยังไงดี ผมขอเสี่ยงตัวนี้ตีแล้วกันเอาตัวนี้ตีก่อนครับ อ่าทอยเต๋า สองเป็นแปด เขามีเก้า แต่ถ้าเกิดว่าตัวนี้กันมันตายคู่เพราะตัวนี้มีพิษด้วย อันนี้ต้องซ่อนตัว พ่ายแพ้ทำลาย creature ตัวเพราะตัวนี้กันแล้วกันครับ แต่เขาก็จะไม่ตาย แต่พ่ายแพ้ทำลาย creature หนึ่งตัว เราไปทำลาย อันนี้บ้าคลั่งคือตีได้สองที แต่ว่ามันหกเองอะ อันนี้แหละกันแล้วก็ทำลายมันเองทำลายตัวนี้ครับ โอเค ตาฝั่งนี้ กระหน่ำตีไปเลยป่าวะ อ่า ถ้าตีได้ทอยเต๋าแต่เขามีหกเองอันนี้ห้าตีเอาตัวนี้ตีแล้วกัน ลุ้นนะครับเผื่อพลังใจเอ้ยแปดเอากูไปเชียร์ฝั่งนี้แต่เมื่อไหร่ ผม <coughs> ปล่อยเข้ามาก่อน เพราะว่าเลือดมีตั้งหกอ่าเหลือห้าแล้ว โอ้โหและนี่เหลือการ์ดสองใบ แล้วเหลือแค่นี้ อืมขอลงไปนี้ไปก่อนแล้วกัน โอเคอย่างไรทำให้ศัตรูทิ้งการ์ดสองใบด้วยตาผม ผมพอเดียวตัวนี้ตีได้เลยเนี่ยเขาไม่มีพิษพอตัวนี้ตีเก้า นี่ก็ลดอีกเหลือสี่แล้วอ้าวกูจะตายเอง อืมอันนี้ผมตีเอาตัวนี้ตีครับ อืมนั่นแหละสิ่งที่ต้องการคืออยากได้ energy อันนี้ลงสนามทำลาย creature คู่ต่อสู้หนึ่งตัวที่มีห้าหรือมากกว่าแล้วเดี๋ยวค่อยใช้อันนี้โอเคเดี๋ยวว่ากันโอเคตาฝั่งนี้ อ่าแน่นอนต้องเอ้ยเมื่อกี้นี้ตีใช่ไหมอ่าได้ energy ฝั่งนี้ขอตั้งรับ เพราะปล่อยเข้าไม่ได้เอาตัวนี้กันครับตัวนี้ตายตัวนี้ตายก็บอกว่าผมอ่าฝั่งนี้ต้องทิ้งการ์ดสองใบ งั้นทิ้ง โอเค ทิ้งสองใบนี้ครับ แล้วก็ตาฝั่งนี้ใช่ไหม ลงสนามครับทำลายตัวที่มีพลังห้าหรือน้อยกว่าทำลายตัวนี้ครับ ตัดกำลังคู่ต่อสู้โอ้โหฝั่งฝั่งผมนี่คือเหลือการ์ดแค่ใบเดียวกับตัวนี้ตัวเดียว อ่าพลังเขาเก้า อ่าซึ่งผมขอ ใช้ Energy ครับ โอ้โหลืมดูความจริงผมควรอ๋อควรใช้อันนี้เพื่อทำให้ผมมีนักล่าแล้วผมมันเลือกตีได้แล้วก็ตีไอ้ตัวนี้แล้วก็เอาซ่อนตัวตีเข้าเพราะเขาจะไม่เหลือซ่อนตัวแล้วผมเล่นพลาดเองคิดสองหัวแล้วแบบพลาด อ่าผมอันนี้ครับเพื่อเอา creature หนึ่งตัวของคุณกลับขึ้นมือเนาะอ่าซึ่งผมก็เอาตัวนี้กลับขึ้นมือครับแล้วผมลงมาใหม่ครับพอลงมาเขาบอกว่าทำลายตัวที่มีพลังห้าหรือน้อยกว่า อ่าผมทำลายใบนี้ครับ อ่าแล้วก็ตาศัตรู ศัตรูก็ กระหน่ำตีตัวนี้ตีผมปล่อยเข้าเหลือสามแล้ว ตาผม ทำอะไรได้อีก เออ ขอลงนี้มาก่อนแล้วกัน เผื่อได้ตีแล้วทอยเต่าแล้ว energy มาทำนู่นทำนี่นะครับ ตาศัตรูศัตรูก็กระหน่ำตีครับอ่าผมปล่อยเข้าเหลือสอง <laughs> ดีเกณฑ์ไลท์ไม่เยอะตาผมผมว่าตัวนี้ตีเสี่ยงเผื่อได้ energy โอ้ได้สอง energy work จัดอ่าฝั่งนี้กันผมตายใช่ไหม ตาเขา เขาต้องกระหน่ำตีแล้วผมเหลือหนึ่งตาผมผมใช้นี้ก่อนสามเม็ดนะครับใช้ใบนี้ชุบชีวิตเอาการ์ดจากกองทิ้งศัตรูขึ้นมือ มาขอดูกองทิ้งหน่อยสิ เอาเล่นคนเดียวก็มันได้อ่า มันไม่ทำยังไงอันนะ มันต้องมีสักอันพ่ายแพ้ทำลาย creature ที่มีห้าหรือน้อยกว่าเขาเก้าเลยวะ พ่ายแพ้ทำลาย creature หนึ่งตัว อ่าไม่สามารถอ่านี่นักล่าพ่ายแพ้ยึดครอง creature ได้เวลา พลิกกลับมา เอาใบนี้ครับ ขึ้นมือป่าวะ ขึ้นมือขึ้นมือเสร็จผมก็ลงใบนี้จบ turn นะครับ ตาศัตรูโอ้โห อืม ขอลงใบนี้ก่อนแล้วกัน พ่ายแพ้ได้ energy ตาม creature เอ้ยทำลาย creature หนึ่งในสามน้อยกว่า creature ทุกตัวมีบ้าคลั่ง บ้าคลั่งคือตีสองที อืม อ่าศัตรูฝั่งนี้ยังทำไปได้ตาผมผมไม่เหลือการ์ดในมือลงไม่ได้ครับเหลือแค่ต้องตีละอ่า ผมเอา ตัวนี้ตี ไปซึ่งแน่นอนเขาต้องป้องกันครับเขาขอเอาตัวนี้ป้องกันครับ อ่าเขายอมตายเพราะนี้บอกถ้าตายจะได้ energy หนึ่งต่อ creature คู่ต่อสู้มีสองตัวได้ energy สองครับ ต่อไปมาตาฝั่งนี้ มีอะไรทำบ้างวะการ์ดตรงนั้น creature ทุกตัวบ้าคลั่ง creature นักล่า creature ทำลาย creature ซื้อการ์ดไม่ได้หมายถึงการ์ดมันไม่ได้ช่วยตอนนี้เลย อ่า ผม อ่ะตี อันนี้ก็กันกันเสร็จครอบควบคุมใบหนึ่งอ่ายึดครองที่มีหกหรือมากกว่าตาฝั่งผมผมอันนี้ตีอันนี้กัน นะครับตาฝั่งเขาทำอะไรไม่ได้ผมตีผมชนะเย้ ชนะเพราะว่า gain life แต่แรกเยอะมากประมาณนี้ครับความเดือดของการดวลของ Mindbug นะครับเดี๋ยวไปดูความคิดเห็นสโดยผมว่าผมคิดไงเกมนี้บ้างครับผม Mindbug King of Tokyo กล่องนี้นะครับบอกเลยว่าสมหวังผมมากนะครับคือ ชอบชอบ mechanic ที่มันให้มากับกล่องนี้มากๆเลยคือผมว่าชอบเล่น Mindbug อยู่แล้วชอบมากแล้วก็เล่นบ่อยมากคือใครแบบมีอยู่สองคนนะไม่รู้เล่นอะไรอ่ะผมก็ชวนคนนั้นเล่นเกมนี้นะครับแต่ผมขอคนอ่านการ์ดหน่อย <laughs> คือมันจะมีผู้เล่นบางคนเนาะที่แบบไม่ชอบอ่านการ์ดไม่ชอบอ่านเทคแล้วแล้วก็บางครั้งต่อให้เป็นภาษาไทยเขาก็ตีความไม่ได้อะไรเงี้ยเราก็ต้องมาดูการ์ดให้เขามันก็เลยไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ถ้าดูการ์ดในมือคนอื่นถูกไหมนะครับดังนั้นมันก็เลยต้องแบบเฮ้ยเกมเมอร์ระดับหนึ่งแหละนะเกมเมอร์ระดับหนึ่งโดยที่แบบเป็นเกมเมอร์ที่ไม่ได้อยากเล่นเกมที่มันยืดเยื้อยืดยาวอะไรเงี้ยแต่ถ้าอยากดวลกันมันๆแบบว่ากระชับแล้วก็ตัดสินใจสนุกสนุกเนี่ย Mindbug นี่คือเป็นอีกหนึ่งเกมที่เหมาะกับ segment ตรงนี้มากนะครับแบบเหมาะที่สุดแล้วนะครับและกับตัว King of Tokyo เนี่ยครับบอกเลยว่ากล่องนี้ส่วนตัวผมนะผมชอบมากกว่ากล่องหลักอีกครับเพราะฉะนั้นนะใครที่ลังเลอยู่ว่าเฮ้ยไม่เคยเล่นเนาะไม่เคยซื้อเลยแล้วรู้สึกว่าเฮ้ย Mindbug เขาพูดถึงกันเยอะเนี่ยอยากจะซื้อกล่องไหนเป็นกล่องแรกจำเป็นไหมที่ต้องซื้อกล่องก่อนหน้าก่อนแล้วค่อยไปซื้อกล่องนี้ไม่จำเป็นครับถ้าเป็นผมนะถ้ามีกล่องนี้กับกล่องอีกกล่องนึงให้เลือกซื้อผมจะซื้อกล่องนี้ครับเพราะอะไรคือ อย่างแรกคือ mechanic ของ Mindbug กล่องอื่นๆเนี่ยมันยังอยู่ครับมันยังอยู่มันจะมีใบที่แบบมีความสามารถลงสนามความสามารถตอนตายความสามารถ sneak อะไรเนี้ยเล็กน้อยเนาะอ่าความสามารถที่แบบมีสองชีวิตอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่ากับกล่องนี้ครับมันมาพร้อมกับความสามารถใหม่ที่ถูกใจผมมากนั่นคือระบบทอยเต๋าครับหรือ Push Your Luck นั่นเองปกติแล้ว Mindbug เนี่ยครับเวลาเราเห็นว่าศัตรูมีพลังเยอะแต่เราพลังน้อยทำอะไรไม่ได้ก็ลงการ์ดไปก่อนละกันหรือรอดักใช้ Mindbug งั้นยังไม่ตีแล้วกันตีไม่ได้อะไรเงี้ยแต่กับตัวนี้ครับต่อให้เราเห็นว่าพลังเราต่ำกว่าแต่ต่ำกว่าไม่เยอะเสี่ยงตีได้อ่าเพราะมันหลายๆตัวมันจะเอามาทอยเต๋าแล้วมาบวก power ตรงนั้นทำให้บางครั้งเนี่ยเราก็อาจจะพลิกเกมได้นะครับเรียกว่าเพิ่ม element การการแบบการเสี่ยงการ push your luck เข้ามาที่ปกติแล้ว Mindbug ไม่มีเพราะนั้นเนี่ยโอ้โหมันยิ่งมอบแบบ มอบรสชาติที่ผมชอบมากๆเข้ามาในเกมที่ผมชอบมากๆอีกนะครับกับตัวนี้ แล้วก็รวมถึงระบบ Energy ผมรู้สึกว่ามันโอเคมากๆเลย แต่แอบเสียดายตรงที่ว่ามันไม่ได้มีให้ใช้บ่อยขนาดนั้นเหมือนถ้าเกิดว่าเอาเอาตัวกล่องเนี้ยไปรวมกับกล่องหลัก หรือแม้แต่ผมเองที่มีกล่อง big box ที่แบบโหมีตัวเสริมแม่งครบยันปัจจุบันอ่ะแล้วถ้าเอากล่องนี้ไปรวมอีกอ่ะอ่ากลายว่าเรา set up ไอ้พวกการ์ดความสามารถพิเศษการ์ดที่ใช้ต้องใช้ Energy ซื้ออะไรเงี้ย อาจจะไม่ได้ใช้เลยก็ได้นะครับอ่าแต่ว่าผมก็มี house rule ของผมเองเวลาเอากล่องนี้ไปรวมเนาะก็คือปกติแล้วมันจะแบบจั่วสิบใบสุ่มเนี่ยมาทำเป็น deck อะไรเงี้ยอันนี้ก็คือให้ทุกคนจั่วสามสิบใบมาสุ่ม แล้วสามสิบใบนั้นอ่ะมันเลือกสิบใบทำ deck อีกทีหนึ่งแล้วค่อยดวลกันอะไรเงี้ยเพื่อที่จะทำให้บางทีเราอยากจะเล่นกับระบบนี้ให้มันมา combo กันเพราะมันจะมีตัวที่แบบว่าทำให้เราทอยลูกเต๋าใหม่ได้เพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยนะครับถ้าเกิดว่าเราได้ตัวนั้นมาแต่เราเล่นรวมกับตัวเสริมทุกอันเลยแล้วไม่มีตัวไหนทอยเต๋าเลยตัวนั้นก็ไร้ค่าเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยใช้วิธีนี้เล่นเอาก็คือแบบมา draft จัด deck กันแบบมาจัด deck เองอ่ะแบบเอา pool มาก่อนแล้วก็มาจัด deck ใน pool ในทิ้งแล้วค่อยดวลกัน ก็เป็นอะไรที่เรียกว่าสนุกมากๆนะครับการเพิ่มอะไรตรงนี้มา คือแอบอยากให้มี Mindbug King of Tokyo กล่องที่สองมาแบบว่า Mindbug King of Tokyo สองอะไรเงี้ยที่เอาระบบเนี้ยเข้ามาเพิ่มอีกมันทำให้มี pool การ์ดในการทอยเต๋าในการเล่นกับ Energy มากขึ้น แล้วก็รวมถึงมันจะมีการ์ดที่เป็นการ์ดความสามารถพิเศษที่ต้องใช้ Energy ซื้ออะนะครับ อันนั้นก็อยากได้เพิ่มอีกอ่ะเออแบบเพิ่มความหลากหลายนะแต่ว่าถูกใจ กล่องนี้มากๆ และอยากให้มีแบบ King of Tokyo สองมากๆเลย ถ้ามีบอกเลยว่า เกมจะแบบโอ้โหกลมกล่อมมากเวลาไปรวมกับทุกๆตัวเสริมนะครับ เพราะฉะนั้นเกมนี้ครับไม่ต้องพูดเยอะนะครับ Mindbug King of Tokyo ครับ Zemaki Gaming ครับ ขอให้เป็นเกมที่ Amazing ครับผม
ถ้าชอบก็สามารถสนับสนุนผมโดยตรงได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น member ของ YouTube หรือว่า Patreon นั่นเองนะครับ หรือจะสับกด Subscribe ไว้ก่อนก็ได้นะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเวลามีคลิปใหม่ๆ ก็สามารถได้ดูได้ก่อนใครเลยนะครับ แล้วก็สามารถชมคลิปที่น่าสนใจต่างๆ เนี่ยได้ที่ตรงนี้เลยนะ ตรงนี้ตรงนี้